เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Honda Civic ปี ศูนย์สอง เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้ได้เลยคันนี้ Civic Dimension หนึ่งจุดหก ครับคันนี้ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆนะครับไม่เคยแก๊ส เครื่อง วีเทค นะครับขาหน้าเดิมบางยางอะไหล่มีให้ครบ แอร์เย็นเล่มครบภาษี หกเจ็ด ครับ พิกัดดูรถอยู่นครปฐมสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาสุดคุ้มครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อโดยตรงได้เลยครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับช่วงล่างใช้งานได้ปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหลภาษีหกเจ็ดนะครับภาษีหกเจ็ด สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ